สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านสู่รายการดีๆ สาระดีๆ แบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยนะครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับแล้วก็ยังมีลิ้มชิมรสเพิ่มเติมกับเรื่องราวนวัตกรรมต่างๆ ความสวยความงาม aesthetic นะครับการนำนวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ที่มา support ดูแลให้คุณดูดีภายนอกด้วยนะครับและเหนืออื่นใดนะครับวันนี้เราก็ได้แพทย์ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่พี่มาทุกครั้งนะครับเราก็ดีใจทุกครั้งนะขอขอบคุณมากนะครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐและขอกล่าวต้อนรับนายแพทย์มาศไม้ประเสริฐแพทย์ผู้มีประสบการณ์ในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยจากภายในสู่ภายนอกครับพี่หมอมาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกพี่หมอมาศทุกครั้งนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเด็กลงเรื่อยๆ
อืม
นะครับแล้วก็ได้ความรู้กลับไปปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับปรับพฤติกรรมตัวเอง
จ้า จ้า
แล้วก็เลือกทานอาหารเสริมทำไมต้องจะแบบอมยิ้มขำๆเราวะพี่ฮะ
<laughs> ก็อยากก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะจริง
จริงก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะผ่านมาเนี่ยเป็น
<laughs> อ่ะ โอเค
10 ปีแล้วนะครับที่พี่หมอมาศแนะนำนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ยเรียนอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าปรับเปลี่ยนตัวเองไปได้ค่อนข้างเยอะ
อืม เออ อืม อืม เออ
เวลากลับไปดูภาพ before กับ after เนี่ยแตกต่างเยอะมากรวมถึงเพื่อนๆในวัยเดียวกันเนี่ยก็ตกใจมาก
เออ เออ
นะครับแต่ก็ไม่พูดเยอะเดี๋ยวโดนเพื่อนกระทืบ
เออ
นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองดูเด็กขึ้น
เออใช่
นะก็ต้องขอขอบคุณมากแหละนะกับประสบการณ์ที่พี่ได้ถ่ายทอดเข้ามาเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนฉะนั้นนะอยากให้ผู้ชมทางบ้านลองฟังแล้วก็นำประสบการณ์ตรงนี้เรื่องราวดีๆเนี่ยกลับไปปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันวันนี้พี่หมอมาศมีเรื่องราวการดูแลเรื่องราวของ
อืม อืม
anti aging เรื่องไหนที่จะหยิบยกแล้วก็มาเล่าสู่ให้ผู้ชมทางบ้านได้รับฟังครับ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการตรวจร่างกายชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นการตรวจง่ายๆแต่สามารถที่จะบอกอะไรได้ลึกซึ้งหลายสิ่งอย่างนะ
ครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย จะมีการตรวจวินิจฉัยนะควบคู่ไปด้วยเพื่อที่จะหาต้นเหตุนะ หรือเราเรียกว่า early detection คือค้นหาก่อนนะครับนะ
อืม อืม
วันนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงคือเรื่องราวของคำว่า Homocysteine นะเราไปดูคำว่า Homocysteine กันนะครับนะคำว่า Homocysteine เนี่ยอาจจะเป็นคำที่แบบว่าหลายคนไม่คุ้นเคยเลยนะเลยขอขึ้นหน้าจอตัวใหญ่ๆเลยนะครับนะ
อืม
Homocysteine เนี่ยนะครับเป็นตัวมันแล้วจริงๆเนี่ยเป็นกรดอะมิโนหรือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะดูจากโครงสร้างมันเป็นโปรตีนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเจ้าโปรตีนตัวนี้นี่นะครับนะอยู่ในร่างกายของเรานะ
อืม
พบในแหล่งอาหารไหนไม่ได้พบในแหล่งอาหารไหนมันเป็นขบวนการเผาผลาญกรดอะมิโนในร่างกายของเรานะครับซึ่ง กรดอะมิโนที่ร่างกายเราได้รับชื่อว่าเมทไทโอนีน จริงๆ แล้วกรดอะมิโนมีหลายชนิดนะ แต่ชนิดที่จะเปลี่ยนไปเป็น Homocysteine เนี่ยคือเมทไทโอนีนนะเมทไทโอนีนนี่ก็พบในแหล่งอาหารของเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วอะไรทั่ว ๆ ไปนะครับหรือว่าในอาหารบางแหล่งก็อาจจะมีเมทไทโอนีนสูงอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เจ้าเมทไทโอนีนเนี่ยมีประโยชน์ในเรื่องของการให้ methyl group นะฟังดูอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับ
อืม
methyl group คืออะไร methyl group ก็คือ ตัว CH3 เนี่ยนะครับหมู่นี้มันมีความสำคัญมากในการที่เมื่อให้ไปแล้ว
อืม
มันก็จะไปกระตุ้นให้เอนไซม์ของร่างกาย หรือยีน หรือพันธุกรรม หรืออะไรของเราเริ่มทำงานตามปกติ คือว่ามันเหมือนกับไปกระตุ้นนะ
อืม
ดังนั้นปฏิกิริยา methylation เนี่ยมีผลมากต่อ ไม่ว่าจะเป็นระบบสมองนะระบบการเจริญเติบโต ระบบพันธุกรรม ระบบเอนไซม์ระบบหลายต่อหลายอย่างต้องให้การทำงานเป็นไปปกติ
อืม ครับ
ซึ่งเจ้าตัว Homocysteine เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเมทไทโอนีนสลัด methyl group ออกไปแล้ว ตัวมันก็จะเกิดเป็นโฮโมซิสเตอีน
อืม
เจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ไม่นานนะครับนะเจ้าตัวเมทไทโอนีนเนี่ยจะมี สารอยู่ตัวหนึ่งคือกำมะถันคือซัลเฟอร์ตัว S เนี่ย HS เนี่ยนะครับนะเจ้าตัวกำมะถันเนี่ยจะเป็นตัวที่ส่งต่อกำมะถันให้กับ
อืม
โครงสร้างอื่นๆนะที่ชัดเจนง่ายๆ คือกลูตาไทโอน
อ
นะดังนั้นืเจ้า
ม
Homocysteine เนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ซัลเฟอร์ให้กำมะถันเพื่อให้ร่างกายสร้างกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์ก็คือว่าช่วยร่างกายในการขจัดสารพิษที่ตับ
อืม
นะแล้วก็บางคนก็มันก็จะทำให้เม็ดสีดูสว่างขาวใสขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะ
อืม อืม
ซึ่ง เจ้า Homocysteine เนี่ยเป็นเราเรียกง่ายๆนะเป็นสาร เขาเรียก intermediate metabolite คืออะไรอะเผาผลาญที่เป็นการเผาผลาญ กรดโปรตีนชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเมื่อมันเราการเผาผลาญเมทไทโอนีนเนี่ยมันก็จะวิ่งไปวิ่งมา
เออ
นะแล้วมันก็จะมี Homocysteine อยู่ตรงกลาง
อืม
นะเสร็จแล้วเนี่ยเจ้า Homocysteine เนี่ยจะย้อนกลับไปเป็นเมทไทโอนีนได้เนี่ยต้องอาศัยวิตามิน B6 9 12 ดูตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับนะ
อืม
เราเรียกว่า remethylation
อืม
นะโดยตัวที่สำคัญคือ B9 แล้วมี B6 กับ B12 เนี่ยเป็นตัวร่วมด้วยนะครับนะปัญหาเกิดขึ้นถ้าเราขาดวิตามิน
อืม
B6 B9 B12 เจ้า Homocysteine จะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็น เมทไทโอนีนได้
ครับ
ทำให้ Homocysteine เกิดค้าง คือโดยปกติแล้วเนี่ยปฏิกิริยาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะขึ้นตรงนี้นะเขาเรียกว่านี้ขึ้นตรงนี้นะแล้วก็ลงมาตรงนี้ขึ้นตรงนี้แล้วลงตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
แต่เจ้า Homocysteine มันอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่คือ Homocysteine นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะถูกวิตามิน B6 9 12เนี่ยย้อนขึ้นไป
อืม
แต่ถ้าเกิดเราขาดวิตามิน B6 9 12 สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่า
อืม
มันก็จะทำให้ Homocysteine เนี่ยเกิดการคั่งค้าง
ครับ
นะเมื่อมันเกิดการคั่งค้างอยู่ในกระแสเลือดนะมันก่อให้เกิดปัญหา 1. มันทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีการค้นพบว่าสาเหตุของหลอดเลือดเสื่อมครั้งแรกๆเลยเนี่ยไม่ใช่แค่คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไขมันไปอุดตันหลอดเลือดเท่านั้นนะ
อืม ครับ
แต่ Homocysteine นี่แหละที่มันทำให้ผนังเซลล์หลอดเลือดมันเสื่อมก่อนพอเสื่อมปุ๊บไขมันก็เลยไปอุดตันง่าย ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเจอ
อืม
Homocysteine สูงเนี่ย โดยที่ไขมันหลอดเลือดยังไม่พังเนี่ยเป็นสัญญาณว่าอะไร
อืม
สัญญาณว่าอะไร
ฟังอยู่ไงตามอยู่
ก็ตอบสิ
ก็
เนี่ยตอบ
อ่ะฟังอยู่อ่ะพี่ก็เล่าไปเลย
ก็เป็นสัญญาณว่าโอกาสหลอดเลือดเราจะเสื่อมไง
คือแย่ละ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเอามาใช้ในการสกรีนภาวะ ความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะครับ
อื
นะไม่ใช่ดูแค่คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อย่างเดียวนะ
ม อืม
ครับเพราะว่าตัวนี้ถ้ามันสูงเนี่ยทำให้หลอดเลือดหัวใจเสื่อมแล้วก็มีปัญหาทำให้เกิดโรคหัวใจ ตามมานะครับ Homocysteine ที่สูงขึ้นทำให้กระดูกพรุน ทำให้กระดูกพรุนนะดังนั้นเราพบว่าในคนที่อายุมากขึ้นกระดูกก็จะพรุนนะครับนะ
หูสมองอีก
Homocysteine ก็มักจะสูงขึ้นด้วยนะครับทำให้สมองเสื่อมนะแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์
อืมเฮ้ยทำไมน่ากลัวจังมันหลายโรคจังเลย
นะครับ น่าหลายโรคเลยเห็นไหมครับนะ
เออ
แล้วเจ้า Homocysteine นี่นะครับถ้ามันสูงขึ้นมาแสดงถึงอะไรรู้ไหม
ครับ
แสดงถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีภาวะบกพร่องวิตามิน B6 92 ย้อนกลับไปดูนี่วิตามิน B6 92 ตรงนี้มันไม่พอ
อืม
ถ้า B6 92 ไม่พอแปลว่าภาวะโภชนาการของเจ้าตัวไม่ดีย้อนกลับไปอีกโหย้อนได้หลายเรื่องเลยนะ
อืม
ดังนั้นการที่มีระดับ Homocysteine สูงในเลือดนะครับสูงในเลือดเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึง การเผาผลาญ กรดอะมิโนไม่ดีซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดจากภาวะโภชนาการที่ไม่ดีนะครับ
อืม
แล้วถ้ามันสูงขึ้นทำยังไง ก็ให้วิตามิน B6 B9 B12 นะอาจจะต้องทานเป็นอาหารเสริมด้วยซ้ำไปคือถ้าสูงเนี่ยแปลว่าอาหารปกติที่คุณทานประจำเนี่ย
ต้องหาแบบสกัดให้แบบเข้มข้นมาสิทั้งนั้นน่ะ
ไม่พอแล้วเมื่อวิตามิน
เหรอ
B มันราคาถูกมากเลยนะ
แต่คนไม่ค่อยได้กิน
มีใช่มีผลงานวิจัยเมื่อ
อืม
40-50 ปีก่อนหน้านู้น
อืม
นะว่าวิตามิน B เนี่ยช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้แต่ผลงานวิจัยเนี่ยคือที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันไปลดโฮโมซิสตีน
อืม แต่ทำไมมันเงียบอ่ะ ทำไมไม่ค่อยได้ยินแล้ว
ก็วิตามิน B มันถูก แล้วผลงานวิจัยก็ไปทุ่มเทอะไร
อืม
ไขมันในหลอดเลือด
อืม
เพราะว่ายาลดไขมันเม็ดละเท่าไหร่
แพงอ่ะ
สมัยก่อนยาลดไขมันเม็ดละ100 เห็นยังนะ
ตอนนี้ใบเม็ดละ20 30 50
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการไปลดไขมันเป็นการอาจจะปลายเหตุด้วยซ้ำไปนะแต่ถ้าไขมันสูงก็ต้องพยายามควบคุมให้มันลงด้วยนะมัน
อืม อืม
ก็สำคัญพอๆกันแหละนะครับแต่ว่าถ้าเรา
อืม
early detection ด้วยก่อนจะดีไหมล่ะนะ
ดี
แล้วถ้ามันสูงขึ้นนี่นะครับวิธีแก้ง่ายมากเลยวิตามิน B6 นะวิตามิน B9 นะซึ่งจะผลพวก folic acid นะก็จะพบในเนี่ยสารอาหารพวกที่เห็นในรูปนี้นะครับวิตามิน B12 พวกนี้นะครับนะหรือถ้าเราทานอาหารได้ไม่เพียงพอนะเราก็อาจจะต้องกินวิตามินคือวิตามินเกลือแร่รวมเอาง่ายๆนะวิตามิน
อืม ครับ
B6 B9 B2 จะมีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
อืม
Homocysteine เราสูงหรือไม่สูง
อืม
เจาะเลือดตรวจ ไปเจาะเลือดตรวจได้นะครับตัวนี้นี่นะครับสามารถตรวจได้ ตามโรงพยาบาลทั่วไปที่เขามีการรับตรวจนะจริงๆแล้วเวลาที่เราตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเนี่ยนะครับนะเราจะดูอะไรบ้างดูเม็ดเลือดแดง
อืม
ดูปัสสาวะ
ครับ
นะดูตับดูไตดูน้ำตาลดูไขมันในเส้นเลือดดูกรดยูริกคุ้นไหมอาจจะมีเอ็กซเรย์ปอดอาจจะมีตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจซึ่งหลายๆคน
อืม
ก็ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนะครับนะอาจจะขอเพิ่มคนนิดหนึ่ง
ครับ อืม
นะเพิ่มตรวจ
อืม
Homocysteine เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะซึ่งไอ้เจ้าตัว
อืมอืม
Homocysteine เนี่ยมีความสำคัญแบบนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะแต่ตรวจมาแล้วเนี่ย ก็มาดูผลเองนะเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืมอืม
เพราะว่าในผลแลบปัจจุบันเนี่ยค่า Homocysteine ที่เขาจัดว่าสูงเนี่ยเขาบอกว่า15 ไมโครโมลต่อลิตร
อืม
เอา15เกิน15นะ ดังนั้นถ้าตรวจมา12เนี่ยมันยังบอกปกติแต่ในความเป็นจริงแล้วในศาสตร์ชะลอวัยเราบอกว่าค่าปกติไม่ควรเกิน10 ไม่ควรเกิน10แล้วถ้าจะเอาดีจริงๆต้องไม่ควรเกิน 7นะดังนั้นถ้าตรวจมา
อืม อืมอืม
Homocysteine เท่ากับ3 4 5โอเคเลยแต่ถ้าเริ่ม7แล้วเนี่ยแปลว่า
อืมอืม
เริ่มจะโอเคไม่โอเคแล้วนะ11 12ไม่โอเคเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยต้องไปหาสาเหตุเลยแล้วก็เพิ่มการบริโภควิตามิน B6 B9 B12 ซะนะแล้วก็อาจจะตรวจซ้ำใหม่อีกสัก
ครับ
3-6 เดือนนะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่ง ค่อนข้างเรียกว่าง่ายไหม ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยแล้วบอกถึง Homocysteine บอกอะไรบอกถึงภาวะโภชนาการของร่างกายเราด้วยนะ
อืม
แล้วก็บอกถึง ปัจจัยเสี่ยง
อืม
โรคอะไรบ้างจำได้ไหม
ก็เรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจเรื่องคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เรื่องสมองเยอะแยะเนาะ
สมองเสื่อมนะ
อืมน่ากลัว
กระดูกพรุนนะแล้วส่วนใหญ่ที่เราพบว่า
อืม
Homocysteine จะสูงขึ้น1คนภาวะทุพโภชนาการ
อืม
หรือในคนที่บกพร่องฮอร์โมนหรือในคนที่สูงอายุเหล่านี้เป็นต้นนะมันยังมีภาวะบางอย่างซึ่งอันนี้เจอน้อยเหมือนกันนะก็คือบกพร่องทางพันธุกรรม
อืม อืม อืม
ซึ่งทำให้วิตามิน B9 เนี่ยเอาไปใช้งานเพื่อ ลด Homocysteine ได้ไม่ได้ผลนะซึ่งพวกนี้ถ้ากินวิตามิน
อืม
B6 B9 B2 แล้ว Homocysteine ยังไม่ลงอ่ะอันนั้นค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะก็อาจจะมาพบแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้ชำนาญการทางด้านศาสตร์ชะลอวัยก็ได้นะครับนะก็จะเป็นตัวที่
อืม ครับ พวกแพทย์ผู้มีประสบการณ์
จะช่วย เรื่องนี้ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการตรวจเช็ค
อืม อืม
ในสูตรหลักการของศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจะไม่เหมือนหลักการของอันอื่นนะ
อืม ครับ
ก็คือว่ามันจะมีเรื่องราวของการตรวจเช็คสุขภาพนะตรวจเช็คสุขภาพประจำปีแล้วก็จะดูหลายเรื่องเลยนะครับนะเราไม่ได้ดูแค่
อืม ครับ
การตรวจกรองอย่างที่ เราตรวจกันอยู่ทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรวจเลือดตรวจตับตรวจไตตรวจน้ำตาลตรวจเบาหวานตรวจกรดยูริกตรวจปัสสาวะตรวจอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราดูลึกลงไปนะซึ่งในแง่ของปัจจัยเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะครับนะมันมีหลายตัวตัวที่1คือ
ครับ อืม อืม อืม
Homocysteine ที่เรานำเสนอไปแล้วยังมีตัวอื่นๆอีกอย่างเช่นตัว hsCRP นะครับหรือไลโปโปรตีน A
ครับ
นะครับหรือซีรัมเฟอริทินนะครับหรือไฟบริโนเจนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบอกถึงปัจจัยเสี่ยงได้เร็วกว่าเพราะบอกถึงโอกาสเสื่อมของหลอดเลือดนะหรือโอกาสที่หลอดเลือดมันจะพังนะครับนะหรือแม้แต่ว่าในเบาหวานเนี่ยเราก็ไม่ได้ตรวจแค่น้ำตาลอย่างเดียวนะครับนะเราอาจจะตรวจเรื่องของอินซูลินนะครับเราอาจจะตรวจในเรื่องของ
อืม อืม
น้ำตาลที่ไปเกาะเม็ดเลือดแดงนะซึ่งการตรวจอันนี้เนี่ย
ครับ
การแปลผลนะคือบางทีการตรวจเนี่ยเราใช้การตรวจแบบทั่วๆไปเช่นเดียวกันนะแต่การแปลผลเราจะแปลผลไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วเราก็จะ concern หรือตระหนกตระหนักนะ
ครับ
ในตัวเลขที่มันแบบว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเร็วกว่าก่อนที่มันจะเกิดโรคนะครับแล้วถ้าเราแก้ที่ต้นเหตุซะมันก็จะเป็นการที่ป้องกันความเสื่อมหรือความชรานะครับแล้วการแก้ที่ต้นเหตุส่วนใหญ่ก็คือการไปปรับวิถีชีวิตนะมันจะบอกถึงอาหารการกินการนอนความเครียดอะไรของร่างกายมันจะส่งผลต่อระดับของสารเหล่านี้ในเลือดทั้งหมดนะครับนะนี่คือเรื่องราวตัวอย่างอันหนึ่งของศาสตร์ชะลอวัยที่เรายกมาเป็นตัวอย่างให้ดู
อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับแต่ดีใจนะพี่หมอมาศหลังจากที่เป้ได้ทำรายการกับพี่มาเนี่ยแล้วก็ได้อยู่เกี่ยวข้องกันในเรื่องราวของ anti aging หรือเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยเนี่ยส่วนมากทางเรื่องราวตรงนี้เนี่ยจะคุยกันแล้วจะพูดเสมอเนี่ยจะไปพูดและชี้นำในเรื่องให้ผู้ชมทางบ้านให้คนไข้เนี่ยตระหนักถึงปัจจัยคำว่าปัจจัยเสี่ยง
อืม
นะครับคือการที่เราถ้าเกิดเราไปโฟกัสเรื่องปัจจัยความเสี่ยงเนี่ยทำให้เราตระหนักในเรื่องการดำรงชีวิตการใช้ชีวิต
อืม
ซึ่งรู้สึกว่าการป้องกันนะครับดีกว่าการรักษา
ถูกต้อง
ถ้าป้องกันนี่หมายถึงว่าคุณไม่เป็นโรค
อืม
แต่ถ้ารักษาเมื่อไหร่แปลว่าคุณเป็นโรคฝากไว้นะครับว่าติดตามไว้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะได้รับรู้ความรู้ดีๆอย่างเงี้ยนำกลับไปปรับเปลี่ยนตัวท่านเองนะครับรวมถึงคนที่ท่านรักรอบข้างนะครับให้มีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดแล้วห่างไกลเรื่องราวของการรักษาแบบโรคภัยนะครับฝากไว้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันนะครับกับ
อืม
Anti Aging by หมอมาศครับ
ในวันนี้นวัตกรรมความงามได้ก้าวหน้ามาอีกขั้น กับการศัลยกรรมที่เป็นธรรมชาติที่สุด สวยที่สุด และปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตกแต่งดวงตาด้วยเทคนิคพิเศษ หรือการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนใหม่ล่าสุด บิดได้ งอได้ ไม่เสียทรง และเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์การดีไซน์รูปหน้ามาอย่างยาวนาน ทุกเสียงตอบรับล้วนประทับใจกับความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบความงามจากคุณเป้พีระยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านการดีไซน์รูปหน้า
ก็รู้สึกดีคือตอนแรกอะลูกตากลัวแต่ทีเนี้ยพี่ชาย
อืม
พี่สาวหรือใครที่เขาเห็นเราเขาก็อิจฉามากเลยเขาบอกทำไมหน้าไม่เขียว
อืม
แต่ลูกตาคือแบบเจ็บทรมานเนาะตอนทำเรารู้สึกกลัว
อืม ดูในนี้น่าสวยอ่ะ
กลัว
แต่กลายเป็นว่าหน้าเราไม่บวมทุกคนไม่รู้ว่าเรา เพิ่งไปทำจมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
น้องสะใภ้ก็เลยตามมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาไปทำแล้วเขาไม่โอเคเขาอยากมาแก้เพราะคือเขาเห็นหน้าตุ๊กตาแล้วเขาคิดว่าเออเขาอยากมาทำที่นี่
อืม
อืม
ทุกคนเอางี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมา ทุกคนจะถามคำเดียว เจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะเพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ
แล้ว
ครับ
เหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริง ๆ นะคะ
พูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับแล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือ3วันหลังทำแล้วก็นะครับอันนี้หลังทำทันทีนะครับก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสัมผัสความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ต้องที่ Smart Clinic 081-818-9937 086-324-4842 02-578-0040 และ 02-907-0248